หน้าร้านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านแม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยมันทำให้เราทำงานลำบากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีออเดอร์ค้างอยู่นะคะเราจะทำไวก็ไม่ได้นะคะต้องตามคิวนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยแดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆหน้าร้านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านบาทเลย ขอบคุณมากนะคะช้าหน่อยนะขอบคุณมาก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศ โอเค ถึงบ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่มันทำให้เราทำงานลำบากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีออเดอร์ค้างอยู่นะคะเราจะทำไวก็ไม่ได้นะคะต้องตามคิวนะคะเพื่อนๆเพราะหลังเดียวนะคะแต่ถ้าสองหลังก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็ได้เตรียมเงินไว้ก็จะไวหน่อยนะคะ เตรียมเงินแดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะไม่ค่อยชอบลูกค้าที่เร่งเท่าไหร่นะคะ แม่แดงก็จะไม่ค่อยชอบลูกค้าที่เร่งเท่าไหร่นะคะ หน้าร้านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านแม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะเพื่อนรีบไปทำออเดอร์ต่อไป ก็ใช้เวลาในการเดินทางไม่นานนะคะมันจะช้าตอนที่เราทำอาหารนะคะเพื่อนๆแล้วถ้าแดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆมันจะช้าตอนทำนะคะเพื่อนๆอ่าถึงแล้วนะคะอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้โอนเงินนะเดี๋ยวแม่แดงจอดรถก่อน เพราะหลังเดียวนะคะแต่ถ้าสองหลังก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็ได้เตรียมเงินไว้ก็จะไวหน่อยนะคะ เตรียมเงิน โอเค ถึงบ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่แดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆเพราะหลังเดียวนะคะแต่ถ้าสองหลังก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็ได้เตรียมเงินไว้ก็จะไวหน่อยนะคะ เตรียมเงิน โทษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเพาะหลังเดียวนะคะแต่ถ้าสองหลังก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็ได้เตรียมเงินไว้ก็จะไวหน่อยนะคะ เตรียมเงินเพาะหลังเดียวนะคะแต่ถ้าสองหลังก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็ได้เตรียมเงินไว้ก็จะไวหน่อยนะคะ เตรียมเงิน โทษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังนี้ หลังนี้จะช้าตอนทำนะคะเพื่อนๆอ่าถึงแล้วนะคะอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้โอนเงินนะเดี๋ยวแม่แดงจอดรถก่อน แล้วก็โอนก็จะสะดวกสะดวกมากกับการทำงานของแม่แดงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ให้เราไปยืนรอนานๆนี่ ก็ไม่ไหวนะคะ แม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อย โอเค บ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่หน้าร้านนะคะเพื่อน อันนี้คือบรรยากาศภายในหมู่บ้าน แม่แดงก็จะไม่ค่อยชอบลูกค้าที่เร่งเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์เข้ามาพร้อมกันแม่แดงก็จะ ช้าหน่อยนะคะทำคนเดียว ไม่มีคนช่วยนะคะ ทั้งส่งทั้งรับทั้งแม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าในช่วงระหว่างนั้นเราก็ไม่สามารถจะแสดงอาการอันใดออกไปได้นะคะเพื่อนๆ ต้องยิ้มอย่างบาทเลย ขอบคุณมากนะคะช้าหน่อยนะขอบคุณมากเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศ โทษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะบรรยากาศภายในหมู่บ้านแม่แดงเนาะอ่า ไปกลับน่าจะไม่ถึงสามนาทีนะคะเพื่อนๆบรรยากาศรอบบ้านหมู่บ้านแม่แดงนะคะ เมื่อทำการ ส่งเสร็จก็ตีรถกลับเลยค่ะ รีบไปทำออเดอร์ต่อไปแล้วก็โอนก็จะสะดวกสะดวกมากกับการทำงานของแม่แดงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ให้เราไปยืนรอนานๆนี่ ก็ไม่ไหวนะคะ แล้วก็โอนก็จะสะดวกสะดวกมากกับการทำงานของแม่แดงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ให้เราไปยืนรอนานๆนี่ ก็ไม่ไหวนะคะ แม่แดงก็จะไม่ค่อยชอบลูกค้าที่เร่งเท่าไหร่นะคะ แม่แดงก็จะไม่ค่อยชอบลูกค้าที่เร่งเท่าไหร่นะคะ มันทำให้เราทำงานลำบากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีออเดอร์ค้างอยู่นะคะเราจะทำไวก็ไม่ได้นะคะต้องตามคิวนะคะเพื่อนๆ สวยมากนะคะทุกคน หลังนี้แม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ หลายกล่องนะคะลูกค้าสั่งหลายกล่องแล้วก็ลูกค้าก็เร่งด้วยนะคะทุกคน โอเค บ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่หน้าร้านนะคะเพื่อน อันนี้คือบรรยากาศภายในหมู่บ้าน บาทลูก ขอบคุณมากนะคะช้าหน่อยนะขอบคุณมาก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศ สวยมากนะคะทุกคน หลังนี้ โอเค บ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่ นี่คือภายในหมู่บ้านนะคะจากบ้านลูกค้าถึงตัวบ้านแม่แดงจะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะคะเพื่อนๆ โอเค บ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่แดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆแล้วก็โอนก็จะสะดวกสะดวกมากกับการทำงานของแม่แดงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ให้เราไปยืนรอนานๆนี่ ก็ไม่ไหวนะคะ โอเค บ้านแม่แดงแล้วนะคะ แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านแม่บาทลูก ขอบคุณมากนะคะช้าหน่อยนะขอบคุณมาก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศแล้วก็โอนก็จะสะดวกสะดวกมากกับการทำงานของแม่แดงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ให้เราไปยืนรอนานๆนี่ ก็ไม่ไหวนะคะ แม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยแม่แดงก็จะเร่งหน่อยนะคะลูกค้า ไลน์มานะคะ ไลน์มาทักทวงข้าวนะคะ ใช้เวลานานหน่อยแดงนะคะทุกคน จอดรถ ขึ้นเลยค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆ